ห้องตรวจตาโรงพยาบาลลำปาง ตั้งอยู่บนชั้น 6 อาคารผู้ป่วยนอก ให้บริการตรวจรักษาผู้ป่วยโรคตาทุกชนิด ไม่จำกัดเพศ วัย ทั้งผู้ป่วยในจังหวัดลำปาง และจังหวัดใกล้เคียง โดยให้บริการในวันและเวลาราชการ วันจันทร์ถึงศุกร์ ตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา โดยทีมจักษุแพทย์ พยาบาลเวชปฏิบัติทางตา และเจ้าหน้าที่ที่ชำนาญเรื่องโรคตา ให้บริการตรวจรักษาอย่างมีมาตรฐาน และมีเครื่องมือที่ทันสมัย ขั้นตอนการรับบริการ เมื่อท่านมาถึงชั้น 1 อาคารผู้ป่วยนอกแล้ว ผู้รับบริการใหม่และผู้รับบริการที่มาไม่ตรงนัด ให้กดรับบัตรคิวที่ตู้รับบัตรคิวก่อน แล้วไปติดต่อพยาบาลจุดคัดกรองด้านขวามือใต้บันไดเลื่อน และติดต่อเจ้าหน้าที่ที่ห้องทะเบียนหรือตู้อัตโนมัติ เพื่อนำใบนำทางไปที่ห้องตรวจตาชั้น 6 ต่อไป เมื่อถึงห้องตรวจตาแล้ว ให้นำใบนำทางสีเขียววางที่จุดรับบัตรตรวจ ส่วนผู้ป่วยที่มีบัตรนัดจากห้องตรวจตา จะมีวันที่และเวลาแจ้ง ให้ท่านยื่นบัตรที่กล่องรับบัตรนัดตามเวลา เวลาที่นัดคือเวลาที่มาถึง ไม่ใช่เวลาตรวจ ดังนั้นไม่จำเป็นต้องมายื่นบัตรก่อนเวลา เพราะจะทำให้ท่านรอนาน หลังจากที่ยื่นบัตรแล้ว ให้นั่งพักสักครู่ประมาณ 5-10 นาที แล้วไปวัดความดันโลหิตที่เครื่องอัตโนมัติ นั่งเก้าอี้ในท่าที่สบาย เสียบบัตรประชาชนตรงที่เสียบบัตร แล้วสอดแขนเข้าไปในเครื่อง หงายมือขึ้น ใช้มืออีกข้างกดปุ่มเริ่มหรือปุ่มสตาร์ท เพื่อให้เครื่องทำงาน เมื่อวัดเสร็จแล้ว นำแขนออกจากเครื่องและหยิบกระดาษผลการวัดที่พิมพ์ออกมา จากนั้นนั่งรอเรียกซักประวัติ วัดสายตา วัดความดันลูกตา และถือบัตรคิวที่มี QR Code นั่งรอที่หน้าห้องตรวจ คิวเรียกตรวจจะปรากฏที่หน้าจอโทรทัศน์ ในขณะตรวจจักษุแพทย์จะใช้กล้องจุลทรรศน์ชนิดพิเศษส่องตรวจภายในตา ผู้ป่วยต้องให้ความร่วมมือในการตรวจ โดยคางวางในร่องวางคาง หน้าผากชิดกับสายแผงกั้นด้านบน หน้าตรง ให้ลืมตาและมองไปในทิศทางที่แพทย์บอก จักษุแพทย์อาจต้องใช้เครื่องมือในการตรวจพิเศษ เช่น เครื่องวัดขนาดเลนส์ตาเทียม เครื่องถ่ายภาพประสาทตาแบบตัดขวาง เครื่องตรวจลานสายตา การวัดแว่นสายตา เพื่อร่วมกับการวินิจฉัยโรคและการรักษาที่ถูกต้อง หลังจากที่ตรวจเสร็จแล้ว ให้นำบัตรไปยื่นที่พยาบาลจุดให้คำแนะนำและรับบัตรนัด ผู้ป่วยที่มียาให้นำไปยื่นที่ชั้น 4 โดยยื่นที่ห้องการเงินก่อนทุกราย และนั่งรอเรียกชื่อตามลำดับคิวที่หน้าห้องยา ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากห้องตรวจจักษุ โรงพยาบาลลำปาง สวัสดีค่ะ